โดยภายในงานนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อประกอบพิธีกล่าวคำตัดปอยผม จากนั้นได้มีโอกาสนะครับในการฝากตัวเป็นศิษย์ จากคณะพระอาจารย์และก็พระพี่เลี้ยงด้วย โดยนาคธรรมทายาททุกคนนะครับก็ได้สำรวมกายวาจาใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 และได้เข้ารับการตัดปอยผมจากคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง จากนั้นนะครับผู้ปกครองรวมไปถึงคณะญาติมิตรและสาธุชนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญก็ได้ร่วมกันตัดปอยผมและปลงผมให้แก่บุตรหลาน ในการปลงผมนี้นะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง โดยแต่ละท่านนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกับนาคธรรมทายาทก็เกิดความปลื้มใจปีติใจ ที่คนในครอบครัวนะครับได้ตัดสินใจเข้ามาอบรม แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาของการอบรมเพียงสั้นๆ แต่สิ่งที่ได้ทำนั้นได้มอบความสุขให้กับบุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจ โดยทุกท่านนะครับก็ได้ดำเนินตามรอยแบบอย่างของบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน ในภาพนะครับคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงก็ได้ให้ความเมตตาในการปลงผม หลายท่านก็นำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ทำใจให้เป็นสมาธิ แล้วก็ได้เข้าถึงความสุขภายใน อนุโมทนาบุญนะครับกับนาคธรรมทายาทที่ได้ตัดความกังวลนะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นก้าวเข้าสู่เส้นทางของธรรมทายาทครับ